ตอนที่ 1323 ผู้คนทั่วทั้งสวรรค์ชั้น 9 นี้ ต่างพากันสั่นสะท้านไปทั้งหมด นี่ท่านราชันอมตะได้ก้าวข้ามไปยังสวรรค์ชั้นที่ 10 แล้วงั้นหรือ เหล่าผู้คนได้แต่พากันแสดงสีหน้าตกตะลึงออกมาตามๆกัน สวรรค์ชั้นที่ 10 นั้นเป็นเหมือนกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่สูงส่งที่สุด และเปรียบเสมือนดังตำนานที่เป็นเป้าหมายของผู้บ่มเพาะทุกคน ณ ตอนนี้มีคนสามารถก้าวข้ามไปได้แล้ว ก้าวข้ามไปยังสถานที่ในตำนาน ท่านราชันอมตะเขา หัวใจของใครหลายๆคนได้แต่พากันสั่นสะท้านไป นี่มันพลังของสวรรค์ชั้นที่ 10 จะถูกปลดผนึกออกมางั้นหรือ ท่านราชันอมตะ เขาเป็นคนปลดผนึกมันงั้นหรือ เขตแดนกึ่งจักรพรรดิตอนปลายสามารถก้าวข้ามไปได้ นี่มันเหล่าผู้คนทั่วทั้งสวรรค์ชั้น 9 ต่างพากันแหงนหน้าขึ้นมองไปบนท้องฟ้า พร้อมทั้งส่งเสียงออกมาด้วยความตกตะลึง ก่อนที่จะแปรเปลี่ยนกลายเป็นความตื่นเต้น มันเป็นเสียงของท่านราชันอมตะจริงๆ ท่านต้องพูดความจริงอย่างแน่นอน เมื่อผนึกถูกปลดออกมาแล้ว เราก็จะมีความหวังที่จะได้ก้าวข้ามไปยังสถานที่แห่งนั้น นี่มันดีจริงๆ เหล่าผู้คนได้แต่พากันส่งเสียงออกมาด้วยความตื่นเต้น ไม่เพียงแค่ผู้คนในสวรรค์ชั้นที่ 9 เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงเสียงของหลินเทียนที่แพร่สะพัดไปทั่วทั้งสวรรค์แต่ละชั้น นิกายอาทิตย์ผ่านฟ้า นิกายพินใต้พิภพ ตระกูลไป สำนักหยูหัว และอื่นๆ ที่มีความสัมพันธ์อันดีกับเขา ต่างพากันแสดงสีหน้าตื่นเต้นออกมา นี่ศิษย์พี่หลินได้ก้าวข้ามไปยังสวรรค์ชั้นที่ 10 ในตำนานแล้วงั้นหรือ ศิษย์สำนักของพวกเราสามารถก้าวข้ามไปยังสวรรค์ชั้นที่ 10 ได้แล้ว เหล่าศิษย์ทั้งหลายของนิกายอาทิตย์ผ่านฟ้าได้แต่พากันส่งเสียงออกมา เป็นเพราะว่าสวรรค์ชั้นที่ 10 นั้นเปรียบเสมือนกับสถานที่ในตำนาน ซึ่งเก็บซ่อนความลับของชีวิตอันเป็นนิรันดร์เอาไว้ ตัดฉาก ณ สวรรค์ชั้นที่ 10 หลินเทียนที่กำลังยืนอยู่กับที่ โดยร่างกายที่ถูกลายล้อมไปด้วยประกายแสงสีทองที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น ระหว่างนี้สายลมที่พัดผ่านเข้ามาก็ยิ่งทรงพลังขึ้นไปอีก โดยที่อักขระโบราณภายในทะเลความรู้ของเขาเหลืออยู่เพียงแค่กลิ่นอายของมันเท่านั้น และจากทักษะฝังมังกรของเขาก็ทำให้ม่านพลังของสวรรค์ชั้นนี้ค่อยๆจางหายไปอย่างช้าๆ และส่งผลให้มันกลับสู่สภาวะปกติอีกครั้ง ประกายแสงอันเจิดจรัสได้ส่องสว่างออกทั่วทั้งสวรรค์ชั้นนี้ ขณะที่พลังฉีทั้งหลายได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นคลื่นพลังที่ถาโถมเข้าใส่ร่างกายของเขา พร้อมทั้งส่งผลให้กลิ่นอายของเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เขายังคงหมุนวนเคล็ดวิชาดวงใจสุริยันต่อไป พลางดูดกลืนพลังฉีอันเข้มข้นทั้งหมด แล้วค่อยๆปรับสภาพม่านพลังของสวรรค์ชั้นนี้ในเวลาเดียวกัน จึงทำให้ม่านพลังของสวรรค์ชั้นนี้ถูกลายล้อมไปด้วยตาประทับมังกรนับไม่ถ้วน เขาประมาณการเอาไว้ว่าขั้นตอนทั้งหมดต้องใช้เวลาประมาณ 3 วันเต็มๆ ซึ่งหลังจากที่ปลดผนึกไปได้แล้ว ก็ต้องใช้เวลาประมาณ 40 วันเพื่อทำให้ม่านพลังนั้นทรงตัวอีกครั้ง ระหว่างนี้เขาก็ยังคงดูดซับพลังงานอันเต็มเปี่ยม ซึ่งทำให้ระดับพลังของเขาเพิ่มสูงขึ้นด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ ในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่เขาได้ส่งข้อความเสียงออกไปยังสวรรค์ทุกชั้นอีกครั้งว่า เส้นทางการบ่มเพาะมีทั้งหมด 22 เขตแดนใหญ่ เขตแดนหล่อหลอมร่างกาย ชีพจรเทวะ ผู้รอบรู้ จักรพรรดินภา วิญญาณนิรันดร์ เจ้าแห่งเต๋า ปลุกพลัง ปรินิพพาน จักรพรรดิโกลาหล และหลังจากนั้นเขาก็ได้พูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ และเป็นจังหวะที่ไพเราะว่า จักรพรรดิแห่งความว่างเปล่า นิรันดร์อมตะ อนันตกาล นิรันดร์ที่แท้จริง นิรันดร์ทองคำ นิรันดร์ล้ำลึก นิรันดร์สวรรค์ ราชันแห่งนิรันดร์ เทพแท้จริง เทพสวรรค์ ราชันเทพ มหาเทพ และจักรพรรดิแห่งทวยเทพ เขาได้ส่งเสียงเหล่านี้ข้ามผ่านม่านพลังของสวรรค์แต่ละชั้น รวมไปถึงอธิบายถึงแก่นแท้ของเขตแดนต่างๆอย่างละเอียด ซึ่งทำให้ผู้คนทั้งหลายเข้าใจแนวทางในการบ่มเพาะมากขึ้น นี่จึงทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วสวรรค์ทุกชั้นโดยทันที นี่ท่านราชันอมตะกำลังเสี่ยมสอนพวกเราผ่านม่านสวรรค์งั้นหรือ เขตแดนหล่อหลอมร่างกาย ชีพจรเทวะ ผู้รอบรู้ จักรพรรดินภา วิญญาณนิรันดร์ เจ้าแห่งเต๋า ปลุกพลัง ปรินิพพาน จักรพรรดิโกลาหล จักรพรรดิแห่งความว่างเปล่า นิรันดร์อมตะ อนันตกาล นิรันดร์ที่แท้จริง นิรันดร์ทองคำ นิรันดร์ล้ำลึก นิรันดร์สวรรค์ ราชันแห่งนิรันดร์ เทพที่แท้จริง เทพสวรรค์ ราชันเทพ มหาเทพ และจักรพรรดิแห่งทวยเทพ นี่มัน หลังจากเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลแล้ว ยังมีเขตแดนอื่นอยู่อีกมากมายขนาดนี้เลยงั้นหรือ นี่มัน เหล่าผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย ต่างก็พากันแสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา และไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่พวกเขาได้ยิน เป็นเพราะว่าพวกเขาล้วนแต่คิดว่าเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลเป็นปลายทางของเส้นทางบ่มเพาะ แต่ตอนนี้กลับได้ยินอีกครั้งว่ามีอีก 13 เขตแดนใหญ่ที่รอพวกเขาอยู่ เขตแดนจักรพรรดิโกลาหลนั้นเป็นเพียงแค่เขตแดนขั้นกลางระหว่างเส้นทางบ่มเพาะทั้งหมดด้วยซ้ำ นี่มันจึงทำให้พวกเขาได้แต่งงงไปตามๆกัน ในเวลาเดียวกันนี้เองที่พวกเขาต่างก็พากันผงะไปกับคำอธิบายเกี่ยวกับเขตแดนต่างๆที่หลินเทียนได้ป่าวประกาศออกมา ตัดผ่านเขตแดนอนันตกาลและจะสามารถมีอายุขัยเทียบเท่ากับดาวเคราะห์งั้นหรือ นี่มันคือความลับที่ซ่อนอยู่ในสวรรค์ชั้นที่10งั้นหรือ ท่านราชันอมตะได้พบกับมันหลังจากที่ได้ก้าวข้ามไปแล้วงั้นหรือ พวกเราสามารถมีชีวิตอมตะได้โดยที่ไม่มีวันดับสูญ ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายพากันสั่นสะท้านไป เป็นเพราะว่าการมีชีวิตเป็นอมตะนั้นสร้างแรงกดดันที่ใหญ่หลวงเป็นอย่างมาก ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายต่างพากันพยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อเป้าหมายในการมีชีวิตเป็นอมตะ แต่มนุษย์อย่างพวกเขาจะเป็นอมตะได้ยังไงกัน นี่คือความสงสัย แม้ว่ามันจะมีข่าวลือว่าภายในสวรรค์ชั้นที่10เก็บซ่อนความลับเหล่านี้เอาไว้ แต่ก็ไม่มีใครเคยได้ยินพวกมัน และทำให้พวกเขาเชื่อว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น ทว่าตอนนี้สิ่งที่หลินเทียนได้ป่าวประกาศออกมานั้นทำให้พวกเขาได้เข้าใจแก่นแท้ของเขตแดนต่างๆ รวมไปถึงเรื่องที่หากว่าพวกเขาตัดผ่านไปยังเขตแดนอนันตกาลได้แล้ว ก็จะมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์นี่มันจึงทำให้พวกเขาล้วนแต่พากันแสดงสีหน้าที่ตื่นเต้นออกมาถึงขีดสุด เป็นเพราะเรื่องนี้มันมีความหมายกับพวกเขาเป็นอย่างมาก ราชันอมตะทำลายผนึกของสวรรค์ชั้นที่10แล้ว และยังได้สั่งสอนพวกเรา นี่มัน ร่างกายของผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย ต่างพากันสั่นสะท้านไปตามๆกัน การกระทำของหลินเทียนนั้นเป็นบุญคุณครั้งใหญ่หลวงต่อพวกเขาอย่างเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าผู้คนส่วนใหญ่จะไม่สามารถตัดผ่านไปยังเขตแดนอนันตกาล หรือแม้กระทั่งกึ่งเขตแดนจักรพรรดิตอนปลายได้ก็จริง แต่คำพูดของหลินเทียนได้จุดประกายความหวังให้กับพวกเขา ว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์หรือคนธรรมดา ก็ล้วนแต่เป็นอมตะได้ นี่คือการให้เป้าหมายในการบ่มเพาะแก่พวกเขา มันเป็นแรงผลักดันอันยิ่งใหญ่ นี่จึงทำให้การบ่มเพาะมีความหมายมากยิ่งขึ้น ราชันอมตะ ราชันอมตะ ผู้คนทั้งหลายทั่วทั้งสวรรค์ทุกชั้น ต่างก็พากันส่งเสียงสรรเสริญเขาออกมา หลินเทียนในตอนนี้ยังคงควบคุมตราประทับมังกรมากมายของเขา เพื่อทำการปลดผนึกม่านพลังของสวรรค์แต่ละชั้น ซึ่งระหว่างที่เขากำลังถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้คนภายในโลกใบนี้ มันก็ทำให้เขารู้สึกได้ถึงความน่าเกรงขาม ไม่ต่างไปจากจักรพรรดิแห่งทวยเทพเลยแม้แต่น้อย พลังฉีที่ผวยพุ่งเข้ามาจากรอบทิศทาง และหลังจากนั้นเอง ประกายแสงสีขาวอันบริสุทธิ์ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น ก็พากันถาโถมเข้าสู่ร่างกายของเขา พร้อมๆกับประกายแสงที่เจิดจรัสทั้งหลาย นี่จึงทำให้กลิ่นอายของเขาพุ่งสูงขึ้นด้วยความเร็วที่มากขึ้นกว่าเก่าหลายเท่าตัว นี่มันอะไร เขาได้แต่ผงะไปพร้อมกับสีหน้าที่เปลี่ยนไปโดยทันที เป็นเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้เห็นประกายแสงสีขาวนี้ เพราะก่อนหน้านี้เขาก็เคยได้เห็นมันแล้ว หลังจากที่เขาหยุดยั้งการฆ่าล้างของเหล่าจักรพรรดิทั้งหลาย ซึ่งในครั้งนี้มันเข้มข้นและมีจำนวนมากกว่าครั้งก่อนมาก แถมยังให้ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่กว่าพลังฉีภายในโลกใบนี้ด้วยซ้ำ แม้ว่าการปลดผนึกของเขาจะยังไม่สมบูรณ์ ทำให้ไม่สามารถมองเห็นภาพของสวรรค์ชั้นอื่นๆได้ แต่แม้จะเป็นเช่นนั้น เขาก็สามารถสัมผัสได้เลยว่าประกายแสงเหล่านี้มันกำลังเคลื่อนที่มาจากสวรรค์แต่ละชั้น มันเป็นประกายแสงที่เคลื่อนผ่านข้ามม่านพลังของสวรรค์แต่ละชั้นมา โดยที่ไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งได้ นี่มัน เขาได้แต่ผงะไป เป็นเพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆ เป็นเพราะเขาได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย จนทำให้พวกเขารู้สึกซาบซึ้ง จึงเกิดเป็นพลังเหล่านี้งั้นหรือ เขาได้แต่คาดเดาออกมา มันเป็นเพราะว่านี่คือครั้งที่สองที่เขาได้รับมัน และทำให้มีความเข้าใจกว่าก่อนหน้านี้อยู่บ้าง เพราะว่าการช่วยเหลือของเขาทำให้ผู้รอดชีวิตในครั้งก่อน รู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจ จนก่อเกิดเป็นพลังเหล่านี้ นี่จึงทำให้เขายิ่งประหลาดใจเข้าไปอีก หลังจากที่เขาตระหนักได้ถึงความน่าเหลือเชื่อ และคุณค่าของมัน พางหมุนวนเคล็ดวิชาบ่มเพาะให้เร็วขึ้นไปอีกกว่าเก่า เพื่อทำการดูดกลืนพลังเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายของตน